คุณเคยคิดไหม ว่าความโหดร้ายที่สุด อาจมาในรูปแบบที่คุณไม่คาดคิด แม่ลูกถูกไล่ออกจากบ้าน ถูกคนใกล้ตัวหักหลัง แต่ในคืนหนึ่ง มหาเศรษฐีลึกลับปรากฏตัว ทุกอย่างที่คุณคิดว่าเข้าใจ จะเปลี่ยนไปตลอดกาล คุณกล้าพอหรือยังที่จะเห็นความลับนี้ จนวินาทีสุดท้าย ฟ้าเย็นชืด ลมพัดแรงประทบแก้ มือเล็กของลูจับชายเสือ ประตูไม้เก ถูกผลัก อย่างไร้เยื่อ ออกไป เสียงนอ ยิดเมอมี รองเท้าขา ตกกระทบพื้นดินชื่อ กลิ่นดินปี พอสกลิ่นน้ำ บ้านหลังเก ที่เคย บัดนี้เงียบท้องฟ้ามือ ลงชัก เมฆดำกำ ตัว เสียงรอเบ มาจากในบ้า อาหารบนโต ยังอุ แต่แม่กลาง ยืนนะ ลมหายใจสั่ง มือชายเย เสียงหัวใจเต้ ดังเกินความเงีย แล้วเสีย เครยนต์ก็ดังก็ ขึ้น ไฟหน้าสาสองเต กลางลานบ้า ฝุ่นลอย ชาชา ประตูรถถู เปิด รองเท้าหนัง ก้าวลงพื้นดิ ทุกคนหายอ แม้แต่สายลับ ชายในชุดสูทดา ยืนอยู่ สายตาเยอะ แต่น่ากลัวหย่อ ประหลา เขาไป ที่แม่กังเหมาะ ไป ที่เด็ก จากนั้น เขาเคาะหัดเหมาะ ตรงไปที่นอ สา บรรยากาหนัด จนหายสระไอไม้ม้วน แม้แต่เสียงแมลง ก็เงีย จากนั้นเสีย ของเขาก็ ขู่ คุณ เสียงสั่ง ต่ำ แต่ทะ ลานเมื่อ สะเทือ นอ สา ชะงัน มือที่เคยชี้ สั่ง เล็กนะ คุณรู้ ไหม ว่าผู้หญิงคนนี้คือสลายไม้มวน อเยะ จากลม ผ่าน ผ่านแก้ เด็กน้อ เบนี เข้าหา ขยัด เข้าใกล้ขาเขา เขากำลักชาชา มือหนา แต่อบอุ แต่ที่ศีรษะ นั่นยิก ที่ใครไม่คา จัด รอยยิก ที่ไม่ควรเกิด นี่ คือ เสียงเขาหยุดไปครื้อ น้ำคา ไหลลงค่า แม่ ไม่อา ออกมา รองเท้าแพร ของนอ สา ถอยหลังอี โตอาหา สั่ง จาก กระทบกันเสียงเบ เธอไล่ เขาพูนิก ชี้ไปที่ประตู ผู้ที่มี เสียงเริ่มหนัก ท้องฟ้าคำระ เหมือนจะระเอ หมาในบ้า อยู่ เฮ ภายใต้ เสียงยังขทุกคนรอขอ สุด เหงื่อ ซึม ที่ขม แม่เงแต่ตัวสัตว์เด็กเงยหะ น้ำตาคน ผู้หญิงคนนี้ เขาชะงัน อี ก่อนจะก็ ยิก และนอ คือคน คือคน เสียงเขาขอ ตัดผ่านควา หนาแน่ ที่เคยไห มือชี้ไปที่อะ เก ชั่ว ชีวิต ลมเย็ด พัน ซ้ำ ใบสระไม้มาลาย สั่ง ไหว นอ สา หน้าสี่ ดวง เบอร์ กว่า ตอนที่เขาเร่ยผม เสียงต่ำกะ ลง ไม่มี เหลือแม้แต่ ฟุก ลอยฟุก รอบตัวเขา รอยแผล บน ที่ยังเห็นจา เขายกมือ คือ ช้าๆ ให้ทุกคนมอ งอ กระซิบ จากใครบ้า เขาคือ อี เสียงตาม แต่ไม่มีใคร จบคำ เขาหันมองที่แม่อี คราด ดวงตาออก เหมือนจำสระไม้มาลาย ไอคำหลุออกมา เขาอยู่ แล้วกลับมาเป็นภาษาเดอ เธอ ลมเงีย ไปอี คราดจำผะ ได้ หรือไม่ แม่เงย ทีละนิด มอ ใบหน้าที่คูเค หัวใจเฮ เต ช่วงสะ เด็ก คนนะ น้ำตาเร่อ เด็ก ที่เธอเคย มือสั่ง เอ ไปแต่อากา มอบขทุกคนไม่กล้า หายสระไอไม้ม้วน ให้กับเอ ฟ้ารอ ดัดชัด ในคืน เขาอยู่ สู่ละมหา ฟอนอเสียงเปีย ของกระทบหลัง นอ ซาเขิน โดยไม่รู้ตะ ช่อดอก หล่นละ เด็กคน เขาชี้ที่ตา เอง คือผัก เสียงสุดท้า ดัง และวัน เขาขยัด เข้าไก่ แม่ คือวันที่ ฝุ่นเบ้า คอ ส่ง ผมกลับ ใบหน้าเขาอยู่ไกล เพีย ละมหา เพื่อเอา มือกำ แน่ ทุก บรรยากา แคทคา ที่เธอ สายตาเบียไปทางนอ ซา พราก เสียงฝัก กันดัก ไปคืน ไปคืน คำสุ แหลมเอ เมอ มีดกรี กลางอา เสียงสู่ ละมหา หนัด ในอกของนอ ซา ทุกวะ เขาพู ต่อ ทุกไฮกิ ลมเงีย จนชา ทุกนะ นิ มือของเขากำแน่ มันไม่ใช่ แต่ยังอยู่ เปลวฟ้าแหล่ผ่าสระไม้มาลาย แค่ แม่เม็ด ริมฝีปากแต่เสียงไม่ออก สิ่ง เขายื้อ ตด ที่ รองเท้าหนังคอ ก้าวเข้าไก่ อี เธอ เงาของเขา คลุมทั่วตะ ของนอ ซา เอาไป ลมหยอ ชะงัน จากพวกเรา เสียงลือ หายไปพร้อม แมลง ไม่กล้า ขยัด หัวใจของทุก เต พร้อมกับแต่มันคือมือหยอแล้วชี้ลงพื้นดินทุกละมาหา เขาเอนตัวลงกาย หูของนอซาที่นอซาสะดุพวกเธอกำลังคนรอบค่าอาบจะเสียแม่เออมือไปแต่ที่หลังลูกตั้งแต่วีเขายืดตัวคือสายตาไฟสากับพริกที่เสียงล้อเละหมุนเบาจากหลังระผมฝุ่นหนาลอยอีกระลอเปิดประเสียงโลหะครูดัดตู่ให้ลมหยาบดัดขึ้นคนของผมเงาหลายเงาค่อยๆปราเข้ามาสายตาทุกขะเริ่มเหมาะไปทางเด่นนีแต่ก่อนใครมาเขาก็พูต่อเสียงเบาชัดและสิและสิคำสุดหลุดชัดที่พวกเธอเขาไอมองรอบตัวผนังที่เร่ยราหลังคาที่สั่งเบไม่เคยรู้ปลายนี้เขาเบาที่อกตะเองคือฟ้าครึลงหนัดอีพื้นที่หนีเขากระทือเท้าลงพื้นดิไม่เคยเสียงไม้ละดังเอียเป็นทุกคนกลัวจนตาแขกของพวกเธอนอซาเงยหน้ามองดวงตาแตกสละแค่เขายิกบางแต่ไม่มีควาเมดวันนี้มือขวายกขึและนอเสียงเครื่องจักรเรยทำงานพื้นดิดสั่งทุกอย่างถ้อยคำลุเป็ดทีละเสียจะถูกผนังด้าหันเงียทวงเสาไม้สั่งฝุ่นตกใส่ไหลนอซาร้องขอแต่ไม่มีใครฟะคืนเสียงสุดดังก็เหมือนคำพิพาแม่ก็เด็กแนกตัวสัตว์แต่ไม่ก็มีละมหาอบรออบอูดผิดปลอท่ามกลาความพันแต่ก่อนที่ทุกจะพังลงจริตเขาก็หัดมาทางแม่อีคราดสายตาออกลงหย่อที่ไม่ขานี่กว่าเดิมแต่คำเด่นนี้นั้นทำให้ทุกอย่างหยุดนี่แม้แต่เครื่องจักรแม้แต่ลมหาแม้แต่หัวใจสำหรับเธอเสียงเขาเบาจนแท้ไม่ได้ยิบชัดเขากลือคำเหมือนมีบางอย่างติดอยู่ในลำคอผะยังมือกำเสื้อตาเองนะไม่เคยสายตลลงพื้นลืมลมหายสระไอไม้ม้วนสะดุสัญญาคำนี้หลุออกมาหย่อหนัดและในวินะบางอย่างยิกกิดและหน้ากลาดก็เลยขยัดใต้พื้นบ้าหลังนี้พื้นดิเหมือนหายสระไอไม้ม้วนแรงสะและไหลผักฝ่าเท แม่ขยัด ตัว เด็ก กอดแนะ มันคือ ใครบา กระซิบ เสียงโลหะครู ดังลึกจา ใต้ดิเสีย ดินร้อ แตก ทีละเซ ให้คนงานบางกะโอ แต่เขายกมือ ทุกอย่างเงีย อีคราด รอยะ คืบคลอ เมองู ลมเย็กผู้ คึก กลิ่นของสนิทพอซอกลิ่นดินเก เสียงหัวใจเต้แข็ง เสียงข้อ นอ สา ทอ นี แต่ขาไม่ขยับ เขาลงไป สายตนัน ไม่ใช่ควา โกร แต่มันคือ การรอกคาด เสียงหนึ่งดังมาจากใต้ดิ เบา และ แต่ชัด พอให้ทุกคนได้ยิน ผนังสัตว์ ฝุ่นตกใส่ใบ เด็กสะดุ แต่เขายัด อยู่ นิ่ง มัน เสียงนั่น ดังก็ ซ้ำ เหมือนกระซิบ แต่สะเทือ อยู่ รอย เปิดกว้า มืด ลึก ไร้ที่สอก ลมหายสระไอไม้ม้วน เยกจัด พัน ขึ้นมา เหมือนลมจากลุสอกดวงตาเขาเปลี่ยนอ ความนี้ กลับกลายเป็นควาเถิด ที่นี่ เขาพูด เบา แต่ทุกคนได้ยินมัน มือชี้ลงสระไม้มาลาย ยังพื้นดิ สั่ง แรง เสียงโซ่ครู ดังกะจากข้า ล่าง นอ สา รอ ไง ไม่ เขาสู่ เสียต่ำ เป็นไป แต่ไม่มีใคร สนใจ พวก ดวงตาเขายัด จ้องลง เถอะ เสียงจากใต้ดิ ดังขึ้นอี ใกล้กลบ เดอคิด แรงสักวีมาถึงเคาะของแม่ เนีย เย แคท ว่า บางอย่างกำลัง กำลัง จะโผล่คือ และในวินา นั่น เขาก็พูดออกมา เสียงเดนนี วะ ที่ทำให้เรือ ของทุกคนเยะ แคท ถึงเวล ถึงเวล คำซะ แต่หนักกว่าอะไรทัก พื้นดิ เปรีย อี คราด เสียงแตก ดังเหมือนกระดู หัก เสีย ดิน ผุลอย กลิ่นคา พอซอกลิ่นสนิ บางอย่างสี่โผล่คือ ไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ มือของแม่แน่ คือเด็ดเสแต่ไม่กรี นอ สา กลิ้งถอไปชนเสา เขายัด อยู่ นี่ ไม่ถอย ไม่หนี สิ่งที่เขาพูดชัก พวกเธอ แสงไฟสา สั่ง ไหว ฝัดบางหยักขยัดใต้รอยแยะเสียงลากครูดคราง ไว้ใต้มือเขายัด ชี้ลงดินแรงสั่ง ผูกขึ้นถึงอกเหมือนหัวใจอีกดวง กำลังเตะรุนแรงมาตลอดเงาดำ เลยโผล่ชัด ทั้งยาว ทั้งบิดวันนี้เขาถอยพี กาเพื่อเปิดที่ว่า ให้มาจะได้เสียงที่ออกมาจากใต้ดิดังชัด กว่าของเขา ออก ความเหมือนมือยะ แกร่ไต่ขอบลุกทุกคนกลัดหายสระไอไม้ม้วนแม่หลัดตา แต่ย่างยืด นกอดลูนี่เหมือนยอมระบางอย่าง ที่ไม่ควรมีอยู่ บนสระโอขอบลุก มีนี้ หนึ่งยาวสี่สั่งก็คือมา จากนั้นอีกนี้อีกข้อ รอยขูดติดแค่ แล้วศีรษะบางอย่างค่อยๆดันตะขึ้นมาจาก ความมืดดวงตาเบลอ ไร้ตาดำจ้องไปที่แม่ ปากที่เปียกระติและ นอ กลับ เสียงนั้นพู บ้านบ้านคำเด่นนี้ทำให้ละมหาอยู่ว่า ความเงียบ หนัด จนหูอือ เด็กสบานตัวเข้ากอดแนะ แต่แม่ไม่ขยับ ดวงตาเธอยังจ้องลงไป สิ่งนะค่อยๆขสู่ผิกที่แตก ลายเหมือดินแห่กลิ่นชื่อ เนลอยหนัด เซ ผมยาวเปียกติดใบหา มันยิ รอยกว่าเกิด เตะมันคร่า เสียงนั้น ทำให้หัวใจเยะเขาขยัด ตัวอีนอ แต่ยัดไม่ถอยไปหายเถอะเขาพูดแต่คำหยุกค่ะเพราะสิ่งนั้นเอมือขึ้นชี้ตรงไปที่แม่ นี้ สั่งเถิดเสียงมันต่อแตกแลสัตว์ แม่เลย ตัวสัตว์แต่ปา ยัดอยู่ นี่สัตว์ เด็กเลย รอแต่ไม่มีเสียเพราะความกลัวบีบคอแนะเขารีเอมือไปปิดแต่ช้าเกิน สัตว์ยาคำสุกหลุกออกมาฟ้า ในวินานะร้องละแสงขาฟ้า ลงมากลางบ้า ส่องลงไปที่มา ทุกอย่างมอง ชัด รอยแผลบนหน้าเมื่อแผลเก รอยแผลที่แม่เคยทำสระไอไม้ม้วน นายคือนั้นคือ ที่เขา เขาผูกชาชา เสียงเบาแต่เตะ ไปด้วยความกลัวกละมันคำเด่นนี้วันนี้ ทำให้ถูคนชาสิ่งนะยีกว่าเก และเสียงมันต่ำใกล้ตอนนี้พื้นดิ เลย ปิดแต่แค่ของหมัก ยัด อยู่กำขอ ริพื้นแน่ ถึงตา ลมสุกทาพัดผ่าทุกคน และในวินาที่แม่เผลอ มองไปที่คอของเด็ก เธอเห็นบางอย่างบางอย่างที่ไม่ควรอยู่กำลังขยัดอยู่ใต้ผิกของลูกเมื่อบางอย่างกำลังตอบรับคำเรียนั้นและในเวลาเดนนีวกาเสียงกระซิบอีกเสียดังมาจากอีฝัด อย่างไม่ หมด ไม่ เสียงนะ เลือผ่านกำแพงมาชะ หมด มันไม่ดักแต่มันอยู่ทุก ที่ในลม ในดิก ในละมหา ของทุกแม่เงยหักชักหัดตามเสียนั้นไปขอบระ อีกฝัด มีเงาหนึ่ง อยู่ อยู่ผอมดำนี่ดวงตาขาวะสอแสงสะท้อเหมือนกระจก ชายคนนะ ยิกและนอ เธอคิดว่าเสียงเขาแผส ระรอบลาน มีแค่มือยกขึกชี้ไปทางลูกตัวเดียว ลมหนักพูใส่หลังคอ หรือเขาขยัด ไก่เข้ามาอีก ฝีเท้าไม่ เสีย ที่เธอ ยิกของเขากว่าคือ ทิ้งไว้ ลมหายสระไอไม้ม้วนของแม่สะดุแรงเด็ก เลยดีใต้ผิดเป็นลาย ใต้ดิน พื้นคอ หงหลัง เลยหนูขึ้นชาชาเมื่อมีละมหามีเสียงโลดอีกคอบ หลายผนังด้า ค่าแตกออกเนาะที่อย่างมือเขากำขึกจำเธอเขาหันมอไปที่เด็กคราดแรกสายตาเขาปลีนอไม่ใช่ขู่ ไม่ใช่โกรแต่มันคือความหิวและคนเสียงจากลุกดังสักพวกนั้นแขนซี่ใต้ดิเลยอยู่อีกข้ออีกข้อจะแม่ถอก้าหนึ่งแต่ขาชากลับคำสุดังก็มาหาถูกใบหน้าหัดมาที่เธอเธอความเงียหนักกว่าเดิมกลิ่นดินคุแรงจนน้ำตาไหลเขาหันหลังให้ลูกเดินมาทางแม่ชาชาหนักแน่ถ้าเธอเขาพูดใกล้หูยังยาละมหารถแก้มีชีนิมือแตะที่อกเธออยู่ต่อหัวใจเต้รุนแรงตรงรอบตัวพื้นเลยขยาดทุกจุกทำตามสายตาชี้ไปที่เด็กที่นี่วินา นะ ทุกอย่างหยุดนี่ เพื่อรอคำสุดท้ายที่เขากำลังจะพูดออกมา ตอนจบ บทสุดท้ายของค่ำคืนที่ไม่มีวันลืม เขามองหน้าเด็กน้อย ก่อนจะยิ้มบางๆ พาเขาไปจากที่นี่ คำสั่งนั้นไม่ได้พูดกับแม่ แต่พูดกับความมืด กับสิ่งที่อยู่ใต้ดิน กับเงาที่กำลังขยับตัว พื้นดินหยุดสั่น รอยแยกค่อยๆปิดลง มือซีดที่ยื่นขึ้นมา ค่อยๆเลือนหาย ราวกับไม่เคยมีอยู่ ลมเย็นสงบลง กลิ่นสนิมหายไป เหลือเพียงกลิ่นฝนบางๆ ที่เริ่มโปรยลงมาเบาๆ เขาถอดเสื้อสูทคลุมไหล่ให้เด็ก ที่ตัวสั่นด้วยความกลัว ก่อนจะคุกเข่าตรงหน้าแม่ คืนนี้ ผมไม่ได้กลับมาเพื่อทวงแค้น เขากล่าวช้าๆ แต่กลับมา เพราะไม่อยากให้ลูกของคุณ ต้องอยู่กับสิ่งที่คุณเคยอยู่ แม่ทรุดลงกับพื้น ทั้งร้องไห้ ทั้งโล่งใจ ทั้งแตกสลาย ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร เขากล่าวต่อ แต่ผมรู้ว่า มันจะไม่มาที่นี่อีก เสียงฟ้าร้องครั้งสุดท้าย ดังอยู่ไกลลิบ เหมือนอำลาคืนอันโหดร้าย ไฟหน้ารถดับลง ความมืดครอบคลุมทุกอย่างอีกครั้ง แต่คราวนี้ มันไม่ได้น่ากลัวแล้ว เด็กหลับพิงอกแม่ ลมหายใจค่อยๆสม่ำเสมอ เขาเดินไปที่รถ ก่อนจะหยุดเล็กน้อย และหันกลับมาพูดเป็นครั้งสุดท้าย อย่ากลับมาที่นี่อีก ปล่อยให้มัน หลับไปตลอดกาล จากนั้นรถก็เคลื่อนออกไป ทิ้งไว้เพียงสายฝน บ้านร้าง และความเงียบที่กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ใต้พื้นดิน ไม่มีเสียงอะไรอีกแล้ว เหลือเพียงหัวใจสองดวง ที่ยังเต้นอยู่ และบทเรียนที่ไม่มีวันลืม